สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะชวนเพื่อนๆทำผัดกะเพราแต่เป็นผัดกะเพราซีฟู้ดนะคะ อร่อยนะคะ ได้กินกุ้งหมึกจุใจนะคะ ไปซื้อเขาทานมันแพงค่ะ คือได้กุ้งน้อยมากๆเลยค่ะ เรามาทำกินเองได้กินเยอะกว่านะคะ อร่อยถูกปากด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตำกระเทียมนะคะ จิ๊บจะใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ วันนี้จะได้หอมๆ ใส่ไปสองหัวค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ใส่พริก อันนี้ตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะ แต่จิ๊บชอบเผ็ดกลางๆค่ะ ใส่แปดเม็ด ตำให้ละเอียดค่ะ ยิ่งตำละเอียดยิ่งเผ็ดนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีกุ้งสด พริกกระเทียมตำที่เราตำไปเมื่อกี้นะคะ ใบกระเพรา ลูกชิ้นปลา พอดีจิ๊บไม่มีปลาเลยใส่เป็นลูกชิ้นแทนค่ะ และปลาหมึก วัตถุดิบพร้อมแล้วเราไปผัดกันเลย ใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมตำลงไป ผัดให้หอมเหลืองเลยนะคะ พอหอมเหลืองเสร็จแล้วใส่กุ้งค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลา ทีนี้ก็ผัดให้กุ้งสุกค่ะ คือไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ทีนี้ก็จะปรุงรสก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยหนึ่งช้อน น้ำปลาครึ่งช้อน และซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะตัดรสด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนค่ะ ก็ชิมรสดูค่ะ ถ้าได้แล้ว เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ก็ผัดให้ปลาหมึกสุกนะคะ ปลาหมึกเขาจะสุกเร็วมากเลยค่ะ ไม่ต้องสุกมากค่ะ เราก็ใส่ใบกระเพราลงไป ผัดให้เข้ากัน พอใบกระเพราสลด ก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ตักเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ ทานคู่กับไข่ดาวนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟ เห็นไหมคะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองทำทานกันนะคะ ผัดกะเพรานี้ทำง่ายกินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ เปลี่ยนเป็นผัดกะเพราหมู กุ้ง ไก่ หรือหมึกก็อร่อยเข้ากันไปหมดเลยค่ะ ถ้าคิดเมนูไม่ออกนี่ต้องนึกถึงผัดกะเพราเลยค่ะ วันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ